ฟีเจอร์การไลฟ์บนแพลตฟอร์มของ Getfin ครับ ปั้นศูนย์ให้ถึงแสนได้ยังไง ว่าในเรื่องของการขายของนะครับ รูปแบบของการขายของในยุคก่อนเนี่ย มันจะเป็นการขายแบบซื้อมาขายไป แลกเปลี่ยนกันง่ายๆ โดยไม่มีอะไรซับซ้อนครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะขายทั้งทีเนี่ยก็จะต้องหาทำเลให้เหมาะสมกับการขาย เพื่อให้ตัวเองเนี่ยทำรายได้ให้ถึงยอดที่ต้องการ แต่ถ้าบางคนเนี่ยหาทำเลได้ไม่ดี ก็อาจจะส่งผลให้เราเนี่ยขายได้น้อย หรือว่าขายไม่ได้เลยก็เป็นไปได้ครับ แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนตามกาลเวลานะครับ ตัวนักขายก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกัน เรามักจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหันมาขายของออนไลน์กันเยอะมากขึ้นครับ ดังนั้นหนึ่งในรูปแบบของการขายของยอดฮิตในยุคนี้ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับ นอกจากการไลฟ์ วันนี้พอจะพาทุกคนมาพูดถึงฟีเจอร์การไลฟ์ของ Getfin นะครับ ไลฟ์ยังไงให้เราปั้นจากศูนย์ให้ถึงแสนได้ง่ายๆ การไลฟ์หรือว่า live streaming เนี่ยมันเป็นการถ่ายทอดสดภาพและเสียงของเราไปบนโลกอินเทอร์เน็ตครับ ผ่านช่องทางต่างๆเลยครับ Facebook YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ โดยผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาชมเราได้อย่างอิสระเลย ผ่านพวกสมาร์ทโฟน หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ แต่ด้วยการที่ไลฟ์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆของผู้ใช้ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจึงประยุกต์เอาการไลฟ์สดเนี่ยบวกกับการขายสินค้าของเขา จนเกิดสิ่งที่เรียกว่าการไลฟ์สดขายของหรือว่า live commerce การไลฟ์สดขายของเนี่ยเป็นในรูปแบบการขายของแบบเรียลไทม์ครับ โดยที่นักขายเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าโต้ตอบกับลูกค้าได้ มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ครับ ในส่วนของตัวลูกค้าเองเนี่ยก็สามารถที่จะตอบกลับคอมเมนต์ได้หรือว่า ซี เอฟ สินค้าผ่านไลฟ์นั้นก็ได้เช่นเดียวกันครับ การไลฟ์เนี่ยมันมีข้อดีหลักๆอยู่ สาม ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะไลฟ์ได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาเลยครับผม บางครั้งเราอาจจะเลือกเวลาที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเล่นโซเชียลเยอะๆ แล้วเราก็มาทำการไลฟ์ขายของก็ได้เช่นเดียวกัน สอง ปิดการขายได้เร็ว ด้วยความที่ฟีเจอร์การไลฟ์เนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยกับลูกค้าหรือว่าพูดโต้ตอบกันระหว่างนั้นได้ ใครที่รู้สึกว่ามี skill ในเรื่องของการเล่าเรื่องก็สามารถผนวกการเล่าเรื่องเนี่ยกับการขายสินค้าให้ลูกค้าคล้อยตามได้ เป็นการช่วยลูกค้าตัดสินใจและปิดการขายได้เร็วขึ้นครับ สาม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ เพียงแค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวและอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มไลฟ์ขายของได้เลยครับ หรือว่าถ้าในอนาคตเราไลฟ์เก่งขึ้น เราก็สามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์ในการไลฟ์ได้ครับผม เช่น ไฟดวงหรือว่าขาตั้งกล้องเป็นต้นครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนอยู่บ้านมากยิ่งขึ้น วิถีชีวิตและพฤติกรรมการเสพสื่อของผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยครับ มีเวลาในการเสพสื่อมากยิ่งขึ้น รวมถึงความต้องการก็เปลี่ยนไป ส่งผลให้พฤติกรรมการซื้อขายบนโลกออนไลน์เนี่ยมีปริมาณมากขึ้นครับทำให้การไลฟ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่ทุกคนสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ บนแพลตฟอร์มของ Getfin ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็มีฟีเจอร์การไลฟ์ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกสินค้าบนเว็บไซต์ แล้วทำการเชื่อมแฟนเพจแล้วนำไปไลฟ์ขายของได้ครับ เมื่อลูกค้า ซี เอฟ สินค้านะครับ และทำการชำระเงิน ตัวออเดอร์ก็จะวิ่งไปหาเจ้าของแบรนด์และทำการจัดส่งให้ลูกค้าเองเลยครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเนี่ยสามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์เนี่ยทุกคนจะต้องมี Facebook Fanpage ก่อนนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยก็สามารถคลิกเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ Getfin Academy ได้เลยครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท getfin ดอท มี เลยครับ ล็อกอินเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วกดไปที่การขาย ตรงปุ่มด้านล่างจะมีปุ่มของไลฟ์สด แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก่อนที่เราจะสร้างรายการสินค้านะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมแฟนเพจของเราก่อน โดยคลิกไปที่มุมขวาบนนะครับ ระบบจะเปิดเข้ามาในส่วนของหน้า Facebook ให้เราเชื่อมกับเพจที่เราต้องการจะขายครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกล็อกอินก่อนได้เลยนะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ทุกเพจเลยครับ ผมว่าเราจะเชื่อมไปที่เพจไหน ถ้าสมมุติว่าเรามี สิบ เพจ เราก็สามารถเลือก สิบ เพจนั้นได้เลยครับ เผื่อว่าในในการไลฟ์ครั้งหน้า เราอยากจะเปลี่ยนเพจ เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเพจได้เลยครับ ในการสร้างรายการนะครับ ผมดูตรงที่ไลฟ์สดของฉัน แล้วคลิกไปที่สร้างไลฟ์ใหม่ครับ โดยเราสามารถค้นหาสินค้านะครับที่เราต้องการจะขายในรายการนี้ ได้จากผ่านการค้นหาชื่อ ค้นหาหมวดหมู่ หรือว่าค้นหาชื่อร้านค้าก็ได้ครับ โดยเมื่อเราค้นหาเสร็จแล้วระบบจะแสดงให้เห็นถึงส่วนของราคาสินค้าที่จะขาย และส่วนของ cashback ที่จะได้รับครับ โดยเราเนี่ยสามารถเลือกสินค้าที่เราชอบเพื่อไปทำการไลฟ์ขายได้เลยนะครับผม เมื่อเราเลือกแล้วหลังจากนั้นเรากดบันทึกรายการได้เลย ระบบจะพาเรามาที่หน้าของข้อมูลสินค้านะครับ โดยจะมีกระดานข้อมูลเกี่ยวกับไลฟ์ด้วยครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ เช่น มียอดคำสั่งซื้อเท่าไหร่ มียอดของความต้องการเท่าไหร่ โดยเราเนี่ยสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์แนวทางในการตลาดได้นะครับ หลังจากนั้นเราใส่ชื่อไลฟ์ที่ทำให้เราจำได้นะครับผม แล้วก็จำนวนลูกค้าที่สามารถ ซี เอฟ ได้ต่อคน หมายความว่าในหนึ่งคนถ้าลูกค้าอยากจะมา ซี เอฟ เราสามารถ ซี เอฟ ได้กี่ชิ้นนั่นเอง มาที่ตัวรายการสินค้านะครับ ในตัวสินค้าเองจะโชว์อยู่ สอง อย่างเหมือนที่เราบอกไปตอนแรก คือราคาขายและเปอร์เซ็นต์ cashback ที่เราจะได้รับ เราเองเนี่ยสามารถที่จะลดราคาของสินค้าได้โดยการเฉลี่ยจากเปอร์เซ็นต์ของ cashback นะครับ เพื่อถ้าเราลดราคาแล้วเป็นการเพิ่มปริมาณให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้ามากขึ้น เราก็สามารถทำได้นะครับ หลังจากนั้นเราใส่ keyword ของสินค้าในแต่ละชิ้นได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าชิ้นนี้เราใส่ จี ศูนย์ หนึ่ง สินค้าอีกหนึ่งชิ้นเราใส่ จี ศูนย์ สอง เมื่อเราตั้งรหัสแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มบวกเพื่อทำการบันทึกรหัสได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะล้างรหัสเก่าเนี่ยก็สามารถกดที่ไอคอนรูปถังขยะได้เลยครับ ในขั้นตอนต่อไปการเชื่อมไลฟ์จะมีอยู่ สอง วิธีครับ วิธีแรกคือเราเปิดไลฟ์ไว้อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกโพสต์ตรงปุ่มซ้ายบน แล้วคลิกยิงรายการสินค้าไปที่โพสต์ที่เราต้องการจะเชื่อมได้เลยครับ แล้วกดไลฟ์ได้เลย สอง บันทึกฉบับร่างไว้ แล้วเราไปทำการเปิดไลฟ์บนหน้าแฟนเพจของเราก่อน หลังจากนั้นเรากลับมาที่เว็บไซต์นะครับ แล้วคลิกไปที่รายการขายที่เราตั้งไว้ คลิกตรงรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกโพสต์เอารายการสินค้าเนี่ยยิงไปที่ไลฟ์นั้นได้เลย หลังจากนั้นนะครับกดเชื่อมต่อไลฟ์แล้วกดยืนยันเป็นอันเสร็จครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะไลฟ์ขายของได้แล้วครับ โดยเมื่อเวลาลูกค้ามา ซี เอฟ เราเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกรหัสให้ลูกค้าพิมพ์ไว้ได้เลย โดยเมื่อลูกค้าพิมพ์รหัสไว้ใต้คอมเมนต์ ระบบจะส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger ไปนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยยืนยันและก็ทำการชำระเงินครับ โดยเมื่อลูกค้าชำระสินค้าเสร็จ ตัวออเดอร์จะวิ่งไปหาเจ้าของแบรนด์และเจ้าของแบรนด์จะทำการจัดส่งเองเลยครับ โดยที่นักขายเนี่ยไม่ต้องมานั่งสรุปออเดอร์ ไม่ต้องมานั่งมีแอดมินเลยครับผม และอีกอย่างสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ อี พี หน้าเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Getfin Academy ได้เลยนะครับ Facebook YouTube หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท getfin ดอท มี แล้วคลิกที่ Academy ได้เลยครับ หรือว่าใครเนี่ยมีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถาม Seller Support ของเราได้ที่ ไลน์ Official at getfin dot seller ได้เลยครับ วิธีในการไลฟ์แต่ละคนเนี่ยมักจะมีสไตล์เป็นของตัวเองครับ เพียงแค่คุณคลิกเริ่มที่จะไลฟ์ความสำเร็จกับเงินแสนก็อาจจะอยู่ไม่ไกล ปั้นศูนย์เป็นแสนได้ง่ายๆกับ Getfin มาสมัครเป็นนักขายกันนะครับ